เรามาดูกันว่าเมนูสุดฮิตของเกาหลีแต่ละเมนูนั้นกี่แคล โอ้ my god
นี่คือกินกันไปแล้วนะยังแบบแน่นๆอยู่เลย
อุ้ยอร่อยทุกคน อร่อยแบบเหมือนป๊อปคอร์นกาเลตอ่ะ โอ้หอม เกิดมาไม่เคยเจอไข่ตุ๋นควันขโมงขนาดนี้
แต่ไม่มีใครกินคนเดียวหมดหรอกใช่ไหม
ทุกคนเชื่อไหมว่าพิมพ์สามารถกินหมดคนเดียวได้ <laughs> เมนูเกาหลีเมนูแรกที่พิมพ์คิดถึงนั้นก็คือไม่พ้นนมกล้วย คิดถึงมากเลย อยากกินแบบเป็นขวดยาคูอะแต่ว่าที่ไทยมันมีแค่แบบนี้ กินแค่แบบนี้แล้วกันนะทุกคนเอาจริงๆก็พอให้ขายคิดถึงนมกล้วยเกาหลีที่เกาหลีจริงๆเหมือนกันนะ แต่ถามถึงความอร่อยที่นู่นอร่อยกว่าอยู่แล้ว <laughs> แบบกล่องอย่างนี้อร่อยน้อยกว่าทุกคน แต่ถ้าเกิดเป็นนมกล้วยแบบเนี้ยให้ทายแคลเท่าไหร่
นมปกติแคลก็จะอยู่ประมาณสักร้อยยี่สิบร้อยสามสิบก็น่าจะแถวๆนั้นนะไม่น่าต่างมาก
โอ้ใกล้เคียงกล่องนี้ร้อยหกสิบแคล เออ ก็ถือว่าไม่เยอะนะสำหรับใครที่รู้สึกว่าเออบางทีก็อยากจะเป็นเด็กอ้วนมั่งหยิบกล่องนี้ก็โอเค มันก็ไม่ได้อ้วนขนาดนั้นร้อยหกสิบแคลเองไอจริงวัตถุประสงค์ของคลิปนี้ก็คืออย่างชื่อคลิปเลยทุกคนอย่างที่เรารู้กันว่าถ้าเป็นอาหารเกาหลี เมนูฮิตๆที่สาวๆหลายๆคนชอบกินกันติ่งเกาหลีหลายๆคนชอบกินกันเนี้ยมันจะกี่แคลวะก็อยากรู้เหมือนกันคือปกติกินก็แบบไม่ได้สนใจอะไรเท่าไหร่ <laughs> เมนูต่อไปที่คิดออกและมีเกือบทุกซีรีส์เกาหลีก็คือสิ่งนี้ค่ะทุกคนไก่ทอดเกาหลี ไก่ทอดนี้เป็น hot บูลิงเกิลไซส์ S สั่งเป็นแบบน่องใหญ่ แต่ก็รู้สึกว่ามันก็ไม่ใหญ่ ซึ่งมันก็มากับเครื่องเคียงนั่นก็คือไชเท้าดอง แล้วก็โคสลอ แล้วก็ซอส dip ซึ่งสิ่งที่น่ารู้นั้นก็คือเจ้าไชเท้าดองนี้ น่าสนใจมากว่ากี่แคล แต่พิมคิดว่าแคลน่าจะน้อยมาก แต่ใดๆขอกินไก่ทอดก่อน ไก่ทอดน่องใหญ่ของร้านนี้เขาแบบว่าหั่นตรงกลางออกมาให้อ่ะ แล้วก็แผ่เป็นแบนๆ เท่านี้ แต่ใดๆกินเถอะหิว อืม อืม รสชาติดีนะ แต่รู้สึกว่าผงชูรสแน่นมาก แล้วสิ่งที่น่าสงสารคืออะไรวะ ดู นี่คือไม้ของพิมพ์ เต็มไปด้วยผงไก่
ไม่รสพูลิงเกิล
<laughs> แต่รสชาติดีนะ อร่อย แต่ถามว่าเผ็ดขนาดนั้นไหมก็ไม่ ก็โอเค ลอง dip ซอสดูอืม เป็นไง
ข้างในนุ่มมากเลยอะยังฉ่ำๆอยู่อร่อยมากเลย
พิมว่าไอ้ผงโรยๆตรงเนี้ยกูลิงโก้อะพิมคิดว่ามันน่าจะเป็นผงชีสผสมกับเครื่องเทศของเขาอะซึ่งถามว่ามันคืออะไรพิมก็ไม่รู้เหมือนกัน เออลืมบอก ตอนนี้พิมมากินไก่อยู่ที่ร้าน บี เอช ซี Chicken ซึ่งแบรนด์นี้เป็นแบรนด์เกาหลีแท้ ส่งตรงมาจากเกาหลีเลยนะทุกคน แต่ถ้าเกิดถามว่าพิมชอบไก่เกาหลีร้านไหนสุดก็อย่างที่เคยบอกแล้ว พอถามว่าอร่อยไหมอืมอร่อยนะโอเคเลยแต่ถ้าเกิดถามถึงแคลพี่กาว่าไง
อันนี้เขาเสิร์ฟมาเป็นสามน่องเนาะถ้าเป็นไก่ทอดเนี่ยตาม base ทั่วๆไปเนี่ยไซส์ประมาณนี้จะอยู่ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสามร้อย แคลต่อน่อง
ขนาดนั้นเลย
ใช่เนี่ยถ้าลองสังเกตดูอะของเขาจะเป็นแบบเหมือนแป้งทอดกรอบเนาะก็คือเป็นชุบแป้งมาซึ่งเอาจริงๆอมน้ำมันนะเนี่ยถ้าเห็นด้านในเนี่ยจะเห็นเลยว่าค่อนข้างอมน้ำมัน
อืม แต่ว่ามันไม่ได้อมมากขนาดแบบโหอมอมขนาดนั้นแต่ถามว่ามันมีความไหมก็นิดนึงไก่ทอดมันก็ต้องเอาไปทอดกับน้ำมันกินสองน่องนี่ก็คือข้าวจานหนึ่งแบบอ้วนๆเลยอะ
หกร้อยละ
<laughs> แล้วถ้าใช้เท้าดองเกาหลีนี่มันประมาณกี่แคล
หนึ่งถ้วยเนี่ยประมาณสิบห้าแคลเอง
หนึ่งถ้วยนี่กี่กรัม
ไม่น่าเกินสามสิบกรัม
อู้ก็คืออันนี้กินได้แบบหนำๆกินยังไงก็ไม่อ้วนและนี่ก็คือเมนูโอมุโอมุโอมุก็คือแผ่นปลาเกาหลีซึ่งครั้งแรกที่พิมพ์กินเมนูนี้นะก็คือที่เกาหลีนะคะทุกคนถ้าใครเคยดูกินให้ยับเกาหลีซึ่งมีแค่คลิปเดียวนั่นแหละทุกคนถ้าใครเคยดูก็จะเห็นเออ <laughs> นี่ จริงนี่ อืม ใช่ร้านนี้โอเคนะใช้ได้แต่ว่าเขาให้มาสามไม้กับไข่ต้มอีกหนึ่งลูก <laughs> ที่เกาหลีอะไม้มันจะยาวกว่านี้นะมันก็จะมีไม้สั้นไม้ยาวไม้กลางๆซึ่งอันนี้พิมรู้สึกว่ามันประมาณแผ่นหนึ่งห่อทบทบสามทบแล้วก็เอาไม้เสียบซึ่งแป้งล้วน
ถึงเขาจะบอกว่าผสมปลามาแต่บางทีมันก็แค่กลิ่นนะเออ
<laughs> เออกี่แคล
อันเนี้ยถ้าจะกินนะให้นับเป็นไม้ง่ายกว่าถ้าเป็นต้มแบบนี้ตกไม้ละเก้าสิบแคล
อืม ก็ไม่ได้เยอะขนาดนั้น
ใช่เพราะมันเป็นแบบต้มด้วยแหละแต่ถ้าเคยเห็นที่แบบเป็นแบบราดซอส
ราดซอสโคชูจัง
เอออันนั้นตกไม้แล้วประมาณร้อยห้าสิบเลย
อืม ก็คือโคชูจังเพิ่มแคลขึ้นมาอีก
ใช่
ตะกี้แอบมาจิ้มกับผงอันนี้ผงของไก่ทอดแล้วรู้สึกว่าเออมันได้รสชาติมากขึ้น
อร่อยเขาควรทำเมนูนี้ขายเพิ่มนะ
เพิ่ม เออเพิ่มโซเดียม <laughs> ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก
ซึ่งเราจิ้มซะมากเลย
<laughs>
อะไรวะเนี่ย
ให้ทายมันคืออะไร
เม็ดโฟม
เออใช่ไปกินเข้าไป <laughs> อันนี้มันคือไอติมเม็ดๆจากเกาหลีชื่อแบรนด์ว่าละลายหน่อยหนึ่ง
<laughs> มินิเมล
ละลายหน่อยหนึ่งไหมล่ะ <laughs> ตะกี้แอบถามพี่พนักงานมาว่าทำไมมันถึงกลายเป็นเม็ดๆแบบนี้คะพี่พนักงานบอกว่ามันเหมือนต้องแช่อยู่ในอุณหภูมิติดลบมันเลยกลายเป็นเม็ดๆซึ่งพิมก็ยังหาความ
แหม อืม
make sense ไม่ได้ มันเป็นเม็ดๆอย่างนี้ได้ไงวะสรุป
ไม่รู้ฮะ
อืมอันนี้พิมสั่งมาเป็นรส cotton candy อร่อย
อันนี้ราคาเท่าไหร่เนี่ย
อันนี้ถ้วยเล็กไซส์ S ไอติมรสเดียวหกสิบเก้าบาท แต่อันเนี้ยจริงๆอ่ะมันไม่ใช่สิ่งใหม่นะมันเคยมีมาก่อนในไอติมวอลปะ
อ๋อ Paddle Pop
เออที่มันเป็นแบบเม็ดๆในกลวยแล้วเวลากินก็กินแอบยากนิดนึง <laughs>
เออใช่อ้าวนั่นคือมาก่อนการ
และถ้ามันละลายอ่ะมันก็จะไม่กลายเป็นเม็ดๆและมันจะกลายเป็นแท่ง <laughs> ไหนบอกละลายน้อยนึงเนี่ยแอบละลายแล้วนะ <laughs> อากาศประเทศไทยอ่ะลองกินไหมพี่ก็
อุละลายเร็วอยู่นะ เหมือนเม็ดโฟมอ่ะ
เออมันเป็นเม็ด
อร่อย ชอบ
จริงๆมันมีอีกสองรสชาติที่เขาแนะนำก็คือเป็นสตรอเบอรี่นมฮอกไกโดแล้วก็เป็นรสชาติ rainbow อันนั้นก็จะเป็นแบบ fruity fruity หน่อยเป็นผลไม้รวมหลายๆสีหลายๆรสอันนั้นก็น่าจะเหมือน Paddle Pop แต่อันนี้พิมชอบอันนี้มาก
ด้วยความที่มันเป็นไอติมครีม งั้นก็เหมือนสกู๊ปเลย ถ้าปริมาณกรัมเนี่ย คิดว่าสักประมาณ แปดสิบ กรัม ประมาณ หนึ่งร้อยห้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แคลไม่เกิน
โดยประมาณ
ชอบอะ อร่อยมากเลย
เออเมนูต่อมาบอกเลยว่าเมนูนี้เป็นเมนูแรกที่ทำให้พิมพ์อยากจะกินอาหารเกาหลีตามซีรีส์เกาหลีนั่นก็คือเมนูของร้านนี้ไปสั่งกันอันนี้เป็นโซดาพีชชื่อเดมิโซดาขวดระบุมาเรียบร้อยแล้วว่ากี่แคลอันนี้สองร้อยห้าสิบมิลลิลิตร แปดสิบห้าแคลแบ่งกินกับพี่ก้าคนละครึ่งก็รับกันไปคนละ สี่สิบสองจุดห้า แคล แต่มาเรียวใหญ่มากอันนี้คือไซส์เดียวกันกับที่พิมกินที่เกาหลีเลย
เบลเลอร์อะ
ใช่อย่างนี้เลยพอชาตินี้กินสองคนอิ่มอันนี้ชื่อเต็มมันจำจามยอนก็คือมีทั้งจาจังเหมียนแล้วก็จำปงรวมกันเป็นสิ่งนี้เอาจริงๆอ่ะเมนูจางจังเหมียนอ่ะคือเป็นที่ถกเถียงกันมากทุกคลิปที่ฉันลงเพราะบางทีอ่ะพิมก็จะพูดว่าจาจังเหมียนซึ่งเอาจริงๆมันไม่ผิดนะเว้ยทุกคนคนที่บอกว่ามันผิดนะคะพี่พิมพ์ห้ามพูดจาจังเหมียนต้องพูดว่าจาจังมยอนซึ่งแบบฮัลโหลลูกฟังจาจังเนี่ยนะจริงๆอ่ะจุดเริ่มต้นมันมาจากประเทศจีนเดิมทีชื่อแรกมันชื่อจ่าเจี้ยงเมียนเมียนได้ยินไหมเมียนแต่พอมันมาอยู่ที่เกาหลีแล้วมันได้รับความนิยมที่เกาหลีมันก็เลยเรียกว่าจาจังมยอนแค่นั้น That's it และถึงแม้เมนูขึ้นชื่อของญี่ปุ่นเมนูที่ชื่อว่าราเมงคนเกาหลีก็เรียกรามยอนซึ่งจริงๆนะอันนี้เป็นเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นกับชีวิตพิมพ์เลยเพื่อนพิมพ์เป็นคนเกาหลีตอนนั้นนางบอกว่าพิมพ์ไปกินรามยอนกันไหมพิมพ์ก็อ่ะไปกินมาถึงปุ๊บร้านราเมงพิมพ์ก็หลงไหนรามยอนวะมีแต่ราเมงสุดท้ายแล้วก็อย่างที่บอกอะแล้วแต่ประเทศเขาออกเสียงเขาเรียกไม่เหมือนกันอย่าดราม่าขอร้องกิน <laughs> ไม่ได้กินนานมากน่ากินพี่กล้าเห็นจาจามยอนครั้งแรกตอนไหนในชีวิตเลย
ตอน ไปเกาหลี
ตอนที่เห็นพิมพ์กิน
ใช่ อันนั้นน่าจะเป็นครั้งแรกๆที่เห็น
สำหรับพิมพ์ครั้งแรกที่รู้จักเมนูนี้ก็คือมาจากซีรีส์เรื่อง Coffee Prince ตอนแรกเลยที่กงดูโทรสั่งจาจามเหมียนแล้วนางเอกก็ขับรถมอเตอร์ไซค์มาส่งน่าอืมไม่ได้เจ้มจนมากแต่ว่ากินง่ายอร่อยและนี่ก็คือจังปงเขาทำดูแบบของแท้มากเลยนะร้านเนี้ยตรงปกโคตรๆเลยอ่ะขออนุญาตกินแบบซุดซาด เฮ้ยจำปงร้านนี้อร่อย แอบกระซิบเลยว่าอร่อยกว่าที่เกาหลี เพราะว่าที่เกาหลีอ่ะพิมไปกินมากี่ร้านก็ตามแต่ไม่มีร้านไหนเผ็ด มันจะจืดสีมันจะดูแดงดูส้มดูเหมือนเผ็ดแต่รสชาติไม่เผ็ดเลย แต่ที่นี่เผ็ดคือปรับให้ถูกปากรสคนไทยมากขึ้น แล้วดูกุ้งดิเขาให้มาแบบตัวๆเลยอ่ะ นั่นแหละ
เส้นเหนียวจังเลย
ใช่เส้นเหนียวนุ่มมากร้านนี้
อืมเส้นหนึบกว่าที่เคยกินมา มันจะรู้สึกได้เคี้ยวมากกว่าร้านก่อนๆร้านก่อนๆจะแบบเละๆหน่อย
พิมว่าอันเนี้ยน่าจะถูกใจรสปากพี่กา เพราะพี่กาจะชอบกินแบบรสชาติสุขภาพ แต่อันเนี้ยอันนี้แบบแซ่บมันไม่ได้เผ็ดขนาดนั้น แต่มันเผ็ดอร่อย อืม
ทำพงอร่อย
ป้าทุกคนบอกแล้ว เนี่ยเนี่ยเนี่ยอย่างนี้เลย และแล้วก็ถึงเวลาเฉลย กี่แคลคะพี่กา
ทั้งสองเมนูเนี่ยเป็นเมนูที่โคตรแป้ง จาจางมยอนเนี่ยนี่นี่นี่ที่ผมคีบมาทั้งหมดเนี่ยมีแต่แป้ง และอันนี้ก็เป็นมันเป็นถั่วเป็นอะไรของเขาเนาะหมูนิดหน่อยอะไรเงี้ยแต่เบสหลักอะคือซอสถั่วกับเส้นแป้งแคลตัวเนี้ยจะอยู่ประมาณห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย
ฮะเท่าไหร่นะ
ห้าร้อยห้าสิบถึงเจ็ดร้อย
โอ้ my god
นี่คือกินกันไปแล้วนะยังแบบแน่นๆอยู่เลย
โอ้ my god ทำไมของอร่อยมันต้องอ้วนด้วยวะ แต่ก็อร่อยนะ ก็ไม่หยุดกิน อ่ะแล้วอันนี้ล่ะอันเนี้ยจำปงจำปง
ไอ้จำปงเนี่ยยังดีขึ้นมาหน่อยเพราะแป้งน้อยกว่าแต่เบสส่วนใหญ่จะมีผักเยอะแล้วก็เป็นโปรตีนจากเนื้อสัตว์ถ้าชามไซส์เนี้ยจะอยู่ประมาณสี่ร้อยห้าสิบไม่น่าเกินเพราะว่ามันไม่มันเลยนะดูดิ
มันก็ feel คล้ายๆกับก๋วยเตี๋ยวบ้านเราชามหนึ่งสองชาม
ใช่ประมาณนั้นถ้าเลือกกินกินจำปงเถอะครับ
แต่จำปงมันอย่างที่บอกว่ามันไม่ใช่ทุกร้านที่จะอร่อย อันนี้ต้องเฟ้นหาหน่อย แต่ที่แน่ๆร้านนี้อร่อยค่ะ จากึมสองจำปงสุดยอดค่ะ นี่พี่ก้าซื้ออะไรมา
ถ้าดา
อันนี้เกาหลีแท้
หลายๆคนคงคุ้นหน้าคุ้นตา
มันคืออะไรนะ
มันคือถั่วเนยน้ำผึ้ง
อันนี้ butter
ซึ่งปกติที่คนกินส่วนใหญ่จะเป็นอัลมอนด์แต่ตัวนี้หยิบผิดได้มะม่วงหิมพานต์มาแทนแต่ไม่มีปัญหาแคลต่างกันระดับหนึ่งเดี๋ยวอธิบายให้ฟัง
แอลมอนด์ แต่จริงๆคนออกกำลังกายกินกว่าอะไรก็ได้หรือเปล่า
จริงๆกินได้หมดอยู่ที่ปริมาณละว่าคุณจะคุมมันได้เท่าไหร่อย่างเช่นถ้าคนที่ออกกำลังกายส่วนใหญ่ก็จะกินอัลมอนด์เป็นหลักอัลมอนด์เนี่ยดีต่อสุขภาพน่าจะอันดับต้นๆละ
ไขมันดีเยอะ แล้วก็อยู่ท้องนาน
มันจะค่อยๆกระจายพลังงานแต่ละช่วงเวลาทำให้อิ่มนาน
ปกติพิมเป็นคนไม่ชอบกินถั่วเท่าไหร่ แต่ถั่วมะม่วงหิมพานต์พิมกินได้อยู่
อ่ะ
หน้าตาจังซี่ มันก็จะมีเหมือนแบบเป็นผงๆเคลือบอยู่รอบๆตัวถั่ว
อ่า
อุ้ยอร่อยทุกคน อร่อยแบบเหมือนป๊อปคอร์นกาเลตอะรสคาราเมลอุ้ยอร่อยขนาดนั้นเลยอะ
เผลอๆอร่อยกว่าตัวอัลมอนด์อีกนะ
เออ มันอร่อยหอมมันนัวนัวคาราเมล มีความแบบเหมือนแมคคาเดเมีย ถ้าหลับตากินนะหยิบผิดมีข้อดี ได้เจอสิ่งที่อร่อยกว่า
ถุงนี้ทั้งถุงเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่สองร้อยสิบกรัม หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแคล บอกเลยแบบแคลเยอะมากๆเพราะว่าตัวมะม่วงหิมพานต์อ่ะโดยที่แบบไม่ราดไม่อะไรผงเลยนะสิบเม็ดร้อยแคล
โอ้ ทำไมมันเยอะขนาดนั้นน่ะ
ในมะม่วงหิมพานต์เป็นถั่วที่มีไขมันเยอะมาก เอาจริงไม่คุ้มที่สุดเลยในเชิงสุขภาพ แต่อร่อยใช่ไหม
ร้านต่อไปจะกินอะไรพี่กะ
mass mass เลยนะแซมาอื่น
ร้านไอ้นี่เปล่าเซมาเอินช็อกกะ
นั่นเสมาดือ ชอกกาไอ้มดแดง
อ่ะถึงแล้ว นี่หน้าคุณลุงคนนี้ตะกี้ตอนนั่งกินไก่ทอดที่ร้าน บี เอช ซี ก็แอบเห็นว่าโอ้เซมาอึนกับ บี เอช ซี เขาน่าจะเป็นเจ้าเดียวกัน เพราะเขามี Member เอ็ม อี Card อะไรสักอย่างใช่ไหม
บัตรสะสมแต้มสะสมเงินสดประมาณนั้น
แล้วคือมันโคกันกับร้าน บี เอช ซี กับเซมาอึน
ในร้าน บี เอส ซี เมื่อกี้ก็มีหน้าคุณลุงคนนี้โผล่มาด้วย
เออ โอ้สุดยอด เกิดมาไม่เคยเจอไข่ตุ๋นควันขโมงขนาดนี้
ดีมาก กลับบ้านไปนอนไป
<laughs> ได้เจอกันนะพี่ก้าบ๊ายบายกลับแล้วเอาไม่ได้ให้กลับจริงเหรอ
โอ้ย
ไม่ <laughs> ต้องใส่ก็ได้มั้งแค่นี้ไม่เลอะหรอกเนาะมาเริ่มจากอะไรดีวะพี่ก้า
โอ้โห
นี่สามชั้นซันเกียวซันไข่ตุ๋นชีสซุปกิมจิเจ็ดนาที อันนี้คือสามชั้นซีอิ๊วซึ่งมันดูน้อยเนาะแต่ว่าเครื่องเคียงคือมหาศาล <laughs> และนี่คือเครื่องเคียงของเขา คือเป็น signature อาหารเกาหลีเนาะเวลากินปิ้งย่างอะเครื่องเคียงจะอลังการ เวลากินปิ้งย่างเกาหลีส่วนใหญ่เวลาพิมพ์สั่งก็จะสั่งหมูสามชั้น เพราะว่ามันเต็มปากเต็มคำและอร่อย จิ้มมันเข้าไป อร่อย โอ้หอม หอมกลิ่นถ่านกลิ่นควันถ่านขอกินด้วยกัน ชึบ ชึบ นี่ไง อืมอร่อย
อันเนี้ยเขาบอกว่าถาดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม เป็นหมูสามชั้นซึ่งหมูสามชั้น
อ่า
หนึ่งร้อยห้าสิบ กรัม แคลจะอยู่ประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ จานเนี้ย จานเดียวเล็กๆเนี่ย
ทำไมของอร่อยต้องอ้วนด้วยอ่ะ เป็นอย่างนี้ตลอดทุกทีทุกเมนู ลองกินทุกกิมจิก็มีวิธีกินของเขาด้วยนะทุกคน มีอยู่สามวิธี มาลองดูแล้วกัน แล้วก็ใส่สาหร่ายคลุกเคล้าให้เข้ากัน โอ้ น่ากินอยู่เหมือนกันนะ ตามสไตล์เกาหลีมันจะแบบเละๆหน่อยแต่มันอร่อย แต่ถามว่าเคยกินซุปกิมจิร้านนี้ไหม ก็ตอบได้เลยว่านี่คือครั้งแรก นัวนะ ไม่เปรี้ยวไปเครื่องเทศไม่ได้หนักเกิน แต่ก็ยังคง signature ความกิมจิไว้ แล้วพอใส่กินคู่กับสาหร่ายอ่ะ มันละมุนมันนวลมากเลย เอ้ยพี่ป้าลอง
ลองอะไร อันนี้ร้านประจำผม ผมไม่กินบ่อยแล้ว
อ๋อ ก็ว่าทำไมถึงเล็งมาร้านนี้เลยกี่ใครอ่ะ เนี่ย
สาวๆชอบมากินก็ต้องมากิน
สาวไหน
มีสาวเดียว มีสาวเดียว
สาวไหน
สาวให้ข้าวไง ข้าวสาวให้
เลี้ยงสาวแพงเนาะ
ไม่เลี้ยงจ่ายกันเอง
อ๋อผู้หญิงเลี้ยง <laughs> ก็แค่พิมพ์กับตัดต่อกินซุปหน่อไม้อยู่ที่สตูก็แค่นั้นแต่พี่ก้ามากินซุปกิมจิเจ็ดนาทีกับสาวก็แค่นั้นแหละพี่ก้า
อร่อยใช่ไหมล่ะ
ก็งั้นงั้นสู้ซุปหน่อไม้ไม่ได้หรอก <laughs> นี่มานี่ลองไข่ตุ๋นชีส ก็ไม่เคยกินร้านนี้อีกเช่นกันเอาตรงๆปะไม่เคยมานั่งกินที่ร้านเจมาอื่นเคยกินแต่ใน Delivery รู้สึกว่าไข่ตุ๋นชีสมันน่ากินมากคนดูทุกคน ชีสแบบเยอะแบบโคตรปัง อร่อยข้างในก็จะมีแครอทแล้วก็ข้าวโพดกลิ่นหอมแบบหอมกลิ่นถ่านอะไรอย่างเงี้ยใช้ได้เลยแล้วยิ่งมีชีสโอ้ยิ่งฟินแต่จะไม่ฟินตอนรู้แคลได้แหละอากี่แคลไปกัน
กิมจิร้านนี้ไม่เหมือนร้านอื่น เพราะว่าร้านนี้ใช้หมูสามชั้นนะ ซึ่งพอเป็นหมูสามชั้นปุ๊บแคลก็จะ top up ขึ้นไปชามนี้จะอยู่ประมาณ สี่ร้อยแปดสิบ แคล
แล้วเนี้ยไข่ตุ๋น
แต่อันเนี้ยชีสแบบสุดโหดประมาณน่าจะร้อยกรัมได้ชีสเนี่ย top up อีกเลยเกือบสี่ร้อยแคล
เท่ากับ
ชามนี้เกือบหกร้อย
ฮะจะบ้าเลย
ก็ชีสสี่ร้อยใช่ไหมไข่เกือบสองร้อยก็หกร้อย
เดี๋ยวนะชีสร้อยกรัมนี่มันสี่ร้อยแคลเหรอ
ใช่มอสซาเรลล่าชีสแต่ไม่มีใครกินคนเดียวหมดหรอกใช่ไหม
ทุกคนเชื่อไหมว่าพิมพ์สามารถกินหมดคนเดียวได้ <laughs> แคลนี้ฉันขอรับไว้เอง ฉันจะกินคนเดียวให้หมดเลย ขอโทษนะคะไม่มีสตรอเบอรี่ล้วนเหรอ งั้นเป็นองุ่นไซมัสคาร์ดกับสตรอเบอรี่ก็ได้ค่ะ เท่าไหร่คะ อ๋อโอเคค่ะกระดาษที่ห่อทานได้ไหนลองสิ ทานได้จริงมันเหมือนมันเป็นแป้งเอามาทำให้เป็นแผ่นๆแค่นั้นแต่กลิ่นมันเหม็นๆเมื่อกี้มีอะไรเล่าให้ฟังตะกี้ตอนซื้อถังหนูลู่อยู่อ่ะถ่ายติดผู้หญิงคนหนึ่งมันเป็นเงาน่ากลัวมากเลยผู้หญิงหน้าขาวๆซีดๆเลย
อืมใครอ่ะ
มันน่ากลัวมากพี่ก้ากลางห้างเลย
ไหน
ย้อนกลับไปดูฟุตเทจได้ย้อนกลับไปดูย้อนกลับไปดู นี่สรุปแล้วมันคือ <laughs> สรุปแล้วมันคือคนนี้ สะท้อนกับกระจกตอนซื้อ <laughs> นอกจากที่ตกใจภาพที่ถ่ายติดหญิงสาวตกใจกับราคาแท่งนี้หนึ่งร้อยบาท
ราคานักท่องเที่ยวต่างชาติ
คือแพงสู้กับมาการองเลยนะ <laughs> เฮ้ยมาการองถูกกว่ามาการองเก้าสิบกว่าบาทแต่อันเนี้ยหนึ่งร้อยเป๊ะไม่มีทอน
มาลองเก้าสิบ
<laughs> อันนี้เขาบอกว่าเป็นกระดาษห่อกินได้พี่ก้าลองชิม มันคือแป้งที่เอามาทำเป็นแผ่นๆบางๆเฉยๆแต่ตะเกียฉากที่พี่กากินอ่ะเหมือนเต่ากินเศษขยะใต้ท้องทะเล
เพราะมันใส่ขยะเลยกินผักบุ้งอะไรไม่ได้เหรอ
ก็แบบไอ้พวกนี้มันดูเหมือนแบบพวกเศษขยะใต้ท้องทะเลใช่ไหมล่ะมันดูแบบเป็นพลาสติกเป็นอะไรอย่างเงี้ยพูดแล้วก็สงสารเต่าทะเลลดใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ลดใช้หลอดกันนะครับเท่าที่จำเป็นลืมบอกถังหูลู่จริงๆแล้วต้นกำเนิดมันมาจากประเทศจีนแต่ว่ามันฮิตที่เกาหลีมากจนกระทั่งมีเพลงถังหูลู่คนเล่นช็อตคลิปต้องเคยได้ยินทางทางฮูลูฮูลูเจอตั้งแต่ตั้งแต่ตือเอ๊ะนั่นแหละ อืมที่นี่น้ำตาลไม่แข็งมากไม่ได้เคลือบแบบหนาขนาดนั้นแต่สตรอเบอรี่เปรี้ยวอ่า
จริงๆมันถือว่าเป็นของกินที่แคลอรี่โอเครับได้นะเพราะว่า base หลักของมันก็คือผลไม้เป็นชิ้นๆซึ่งอันนี้มีห้าเม็ดซึ่งแคลอ่ะใกล้ๆกันหมดแหละไม่ว่าจะเป็นองุ่นสตรอเบอรี่มันแคลใกล้กันมากตัววัดจะอยู่ที่น้ำตาลที่เคลือบถ้าเคลือบบางก็ตกลูกละประมาณสักห้าถึงเจ็ดแคลไม่น่าเกินอารมณ์เหมือนลูกอมเม็ดหนึ่งต่อลูกแคลเนี่ยผมว่าน่าจะไม่เกินแปดสิบต่อทั้งไม้เนี่ยซึ่งโอเคนะ
เซอร์ไพรส์ถือว่าเป็นอะไรที่ดีเพราะจริงๆอ่ะพิมมาชอบกินถังหูลู่นะแต่ว่าที่ไทยมันจะแบบเคลือบน้ำตาลหนาบางทีเคี้ยวแล้วก็แบบโอ้ฟันจะหักเอา <laughs> วันนี้ก็ประมาณนี้พี่ก้าชอบเมนูอะไรสุด
ชอบไอติมเม็ดจิ๋วของมินิเมล
อ่า ละลายน้อยๆนะ
เออละลายน้อยๆอร่อยอร่อยมากคือมันไม่ได้อร่อยที่รสชาตินะแต่สัมผัสมันทำให้อร่อยขึ้นนะ
<laughs> ส่วนตัวที่พิมชอบสุดวันนี้เลยก็คือไอ้นี่ถั่วเม็ดมะม่วงหิมพานต์คาราเมล honey butter เอออันนี้คือโนหนึ่งในใจวันนี้พิมพ์อีกอันนึงของเขาก็คือจำปงอย่างที่บอกไปนะเอาจริงๆสิ่งที่พิมพ์ชอบอาจจะไม่ใช่แคลน้อยสุดแต่รู้สึกว่ามันอร่อยสุดสำหรับพิมพ์แต่จริงๆอ่ะอาหารเกาหลีหลายๆเมนูมันแบบแคลมันอื้อหือมากเลยเนาะคือพอมารู้ข้อมูลแล้วรู้สึกแบบช็อกมากเลยใครช็อกกับเมนูไหนบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้พิมพ์รออ่านคอมเมนต์ทุกคนอยู่แล้วเจอกัน
อย่าลืมออกกำลังกายด้วยแคลเป็นแค่ส่วนหนึ่งของการควบคุมน้ำหนักเฉยๆแต่ออกกำลังกายสำคัญสุดนะ
ใช่เลิกกินให้พอเหมาะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอแล้วเจอกัน ไปเดี๋ยวพิมพ์ไปช้อปปิ้งแล้วไปพี่ก้า <laughs>